ประเด็นเป็นข่าวข่าวแรกนะคะ พาคุณผู้ชมไปติดตามภารกิจท่านนายกรัฐมนตรีเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา
ครับ
กับการลงพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านนายกลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติการปราบปรามแล้วก็จับกุมยาเสพติดค่ะ ที่ด่านตรวจยานพาหนะพยุหคีรี จังหวัดนครสวรรค์ค่ะ นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีนะคะได้โพสต์ข้อความผ่านสื่อโซเชียลมีเดียค่ะหลังจากลงพื้นที่ติดตามการปฏิบัติการปราบปรามและจับกุมยาเสพติดที่บริเวณด่านตรวจยานพาหนะอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์โดยท่านนายกได้โพสต์นะคะระบุว่ายาเสพติดคือภัยร้ายแรงของสังคมไทยคือความทุกข์ของพี่น้องประชาชนสำคัญที่สุดยาเสพติดเป็นตัวทำลายอนาคตเยาวชนกำลังสำคัญของประเทศรัฐบาลให้ความสำคัญกับการปราบปรามยาเสพติดยกให้เป็นวาระแห่งชาติค่ะและเราจะเดินหน้าต่ออย่างจริงจังเพื่อให้ปัญหายาเสพติดลดลงเรื่อยๆจนหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็วที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ตำรวจหน่วยงานความมั่นคงและทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องต่างระดมสรรพกำลังทำงานอย่างหนักเพื่อปราบปรามยาเสพติดจับกุมเครือข่ายรายเล็กรายใหญ่เป็นการป้องกันไม่ให้ยาเสพติดแพร่กระจายสู่ชุมชนและเยาวชนของประเทศซึ่งดิฉันต้องขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกหน่วยงานที่ร่วมกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มความสามารถด้วยความเสียสละและกล้าหาญ
การตรวจด่านตรวจยานพาหนะพยุหคีรีนะครับก็เป็นจุดที่มีเครื่องเอ็กซเรย์นะครับมาใช้ในการตรวจสอบยานพาหนะที่ต้องสงสัยว่ามีการลักลอบลำเลียงยาเสพติดด้วยผลการปฏิบัติในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็มีการตรวจพบนะครับคดียาเสพติดรายสำคัญรวม เจ็ด คดี ผู้ต้องหา ยี่สิบ คนของกลางคือยาเสพติดนะครับเป็นยาบ้า ยี่สิบล้านแปดแสนเม็ด ยาไอซ์นะครับประมาณ เจ็ดร้อย กิโลกรัม เคตามีน หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า กิโลกรัม ซึ่งตัวเลขข้างต้นนะครับถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญมาจากการร่วมมือกันอย่างเต็มที่และเสียสละของทุกฝ่าย ซึ่งท่านนายกนะครับก็ถือโอกาสนี้นะครับในการขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกท่านที่เป็นกำลังสำคัญในภารกิจนะครับเพื่อพี่น้องประชาชนในครั้งนี้แล้วก็จะเดินหน้าต่อเนื่องอย่างเข้มข้นซึ่งรัฐบาลครับจะสนับสนุนการทำงานของเจ้าหน้าที่อย่างเต็มที่เพื่อให้ทุกคนนะครับสามารถปฏิบัติภารกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็เชื่อว่าครับการร่วมมือกันของทุกภาคส่วนจะทำให้ทุกของพี่น้องประชาชนจากปัญหายาเสพติดนั้นหมดไปในที่สุดครับ